บทที่หกสิบแปดความลับตระกูลวัน ได้ยินเสียงชินีเหิงผมเกือบน้ำตาไหลถ้าไม่ใช่ไปไข่ฉุดผมไว้แน่นผมคงโถมออกไปจากตู้แล้ว ผมตะโกนด่าหยาบคายหลายคำไม่มีใครขานรับ ชินีเหิงพูดแค่ประโยคนี้ไม่ว่าผมจะแหกปากตะโกนอย่างไรข้างนอกยังคงเงียบสนิท ผมดิ้นอยู่หลายนาทีรู้ว่าชินีเหิงคงไปแล้ว คราวนี้ผมเหนื่อยจริงๆจึงทรุดลงกับพื้น ไปไข่เตือนผม แกอย่าคิดมากฉันว่าภาพในตู้นี่ชินีเหิงนั่นแหละเป็นคนวาดเอาไว้ตอนนี้เขาสั่งให้แกทำแกก็ทำก่อนน่าจะได้เขาเงื่อนบางอย่าง คำพูดของไปไข่มีเหตุผลแต่ก็เหมือนเก่าไม่ถูกที่คัน ผมขี้เกียจต่อปากต่อคำด้วยจึงลองทบทวนสถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างละเอียด ประการแรกภาพวาดในตู้ต้องเป็นข้อมูลบางอย่าง ไม่งั้นชินีเหิงคงไม่ต้องเปลืองเรี่ยวแรงขนาดนี้มาวาดเอาไว้ แต่นี่มีข้อน่าสงสัยอย่างหนึ่งถ้าเขาอยากบอกอะไรผมบอกด้วยปากหรือเขียนไว้ในเศษกระดาษง่ายกว่าไม่ใช่หรือ ทำไมต้องมากเรื่องแบบนี้ ผมนึกในใจว่าชินีเหิงอาจดูไม่ออกก็ได้จึงได้วาดภาพปริศนาให้ผมลองหาคำตอบดู แต่หากเป็นเช่นนี้ความสามารถของผมเขารู้ดีให้ผมช่วยเดาไม่มีประโยชน์อะไรเลย ประการต่อมาคำพูดเมื่อกี้ของชินีเหิงน่าสงสัย ยังมีบ้านอีกหลังไม่ได้เก็บ ฟังดูเหมือนเข้าใจง่ายแต่คิดอีกทีในคำพูดมีข่าวสารมากมาย อย่างมีบ้านอีกหลังหมายถึงบ้านที่เรารับไว้แล้วมีบางอย่างพิเศษหรือ จินนี่เหิงเก็บสะสมบ้านประเภทนี้มาตลอดหรือหรือว่าบ้านพวกนี้มีส่วนที่คล้ายกัน ผมทบทวนความทรงจำอย่างละเอียดเราสองคนทำอาชีพนี้มานานบ้านที่ผ่านมือเราไม่น้อยทีเดียว แม้ว่าบ้านแต่ละบ้านจะมากหรือน้อยมีความแปลกประหลาดอยู่บ้างและเบื้องหลังบ้านทุกหลังก็ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าจะว่ามีส่วนคล้ายกันผมนึกไม่ออกจริงๆผมนึกในใจว่าหรือว่าชินีเหิงจะชอบสะสมนี่ยิ่งเป็นไปไม่ได้ คิดอยู่ค่อนวันไม่มีเบาะแสแม้แต่น้อย ผมจึงบอกเล่าสิ่งทั้งหมดออกไปให้ไปไข่ อยากรู้ว่าเขามีความเห็นอย่างไร แม้เราจะรู้จักกันไม่นานแต่ไปไข่เคยเสี่ยงช่วยผมหลายครั้งตอนนี้น่าจะมีเขาคนเดียวที่แนะนำผมได้ ไปไข่เม้มปากคิดอยู่พักใหญ่จึงกล่าว ถ้าแกอยากรู้คำตอบปกติมีวิธีหนึ่งคือแกต้องมีเบาะแส เบาะแสที่เหมือนเชือกเส้นหนึ่งที่ร้อยเรียงปัญหาเข้าด้วยกัน นี่จึงจะไม่ทำให้ตัวเองเกิดอคติ ฉันจะถามแกถ้าจะหาโยงใยหนึ่งเชื่อมต่อกับบ้านที่พวกแกรับไว้แกคิดว่าคืออะไร ผมสั่นหัวให้อย่างไม่เข้าใจ ผีเหรอไปไข่เตือนเปล่าแกต้องหาเบาะแสที่มั่นคงกว่านี้ต้องเป็นเบาะแสที่ไม่ถูกผลกระทบจากภายนอก ผมพลันคิดได้ นายหมายความถึงราคาบ้านหรือ ไม่น่าจะใช่ เพราะแม้แต่ภาพรวมราคาบ้านในหลายเมืองจะเป็นขาขึ้น แต่ถ้าดูให้ดีราคาบ้านยังคงขึ้นลงเยอะอยู่ และคนอย่างชินยีเหิงไม่สนใจเรื่องเงินทองอยู่แล้ว สุดท้ายกำไรเท่าไหร่ไม่เคยถามเลย ตอนนี้จู่ๆจะกลายเป็นคนโลภหน้าเงิน ให้ผมเก็บบ้านเตรียมจะทำเงินครั้งสุดท้ายแล้วล้างมือกลับบ้านหรือ นายเชื่อเหรอ แกรีบร้อนหาอะไร ความหมายของบิดาก็คือ เวลา แกเข้าใจไหม ไปไข่โมโห แกคิดให้ดี ตั้งแต่แกทำการค้าขายจนถึงบัดนี้ บ้านแต่ละหลังล้วนมีลำดับก่อนหลัง เวลาจึงจะเป็นเบาะแสที่มั่นคงที่สุด ผมคิดดูก็ใช่ ตั้งแต่บ้านหลังแรกจนถึงบ้านหลังล่าสุด ไม่ว่าระหว่างนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่เวลาของการรับบ้านไม่เปลี่ยนไปแน่ ผมจึงกล่าว นายหมายความว่าให้ผมสังเกตบ้านที่รับไว้ในเวลาที่พิเศษหรือ เช่นที่ล้วนรับไว้เดือนห้า หรือล้วนเป็นวันที่สิบสองอย่างนั้นเหรอ ไปค่ายสายหน้า ไม่ใช่ ฉันอยากเตือนสติแก แกต้องแน่ใจก่อนว่าเบาะแสที่ว่านั้นถูกต้องแม่นยำถึงจะไม่หลงทิศหลงทาง คำพูดของไปไข่ทำเอาผมงง เซลล์สมองผมไม่มีทางขบคิดปัญหาลึกซึ้งขนาดนี้ได้อยู่แล้ว อีกอย่าง ต่อให้เซลล์สมองผมดีพอผมก็ไม่สนใจเรื่องพวกนี้ ผมถอนหายใจรู้สึกไร้คนช่วยจนอยากจะร้องไห้ หากเป็นเช่นนี้ต่อไปผมเป็นบ้าก่อนแน่ ถ้าผมไม่บ้าไปไข่ก็คงบ้า ผมพูดไม่ออกอยู่ครู่ใหญ่ ไปไข่จุดไฟแช็กส่องผม แสงไฟแช็กส่องจนแดงทั้งคู่ ภาพในตู้ดูแล้วยิ่งพิลึกพิลั่น ผมมองดูภาพจู่ๆพลันเข้าใจความหมายของไปไข่ เบาะแสที่มั่นคงที่สุดคือเวลา ความจริงจิตใต้สำนึกของผมรู้ดี ดังนั้นไม่จะไว้ว่าจะคาดเดาอย่างไร หรือตั้งสมมติฐานอย่างไร ล้วนไม่เคยสงสัยในจุดนี้ แต่ถ้าปัญหาเกิดจากตรงนี้เล่า ลำดับเวลา แล้วถ้าลำดับผิดล่ะ ผมตกใจเองจนสะดุ้งโหยง ผมพลันคิดได้ เริ่มตั้งแต่บ้านหลังแรก ในเวลาต่อมาผ่านบ้านหลังเล็ก บ้านหลังใหญ่กับชินอีเหิงมามากมาย ดูเหมือนบ้านทุกหลังนั้นชินอีเหิงมีวิธีแก้ไขง่ายๆ แต่ดูจากสภาพการในภายหลังดูเหมือนเขามีเรื่องปิดบังผมมากมาย หรือว่าบ้านที่ผมกับชินอีเหิงไปดูด้วยกันความจริงชินอีเหิงเคยไปมาแล้ว เพียงแค่พาผมไปอีกครั้งเท่านั้น ที่ผมคิดว่าเป็นลำดับเวลาที่ถูกต้อง สำหรับชินอีเหิงแล้วตรงข้ามกันพอดีกันนั้นหรือ ยกตัวอย่างเช่น ผมคิดมาตลอดว่าผมตามชินอีเหิงจากจุด A ไปจุด B แล้วถ้าเกิดชินอีเหิงเดิมทีกลับจากจุด B สู่จุด A คนเดียวเล่า ผมแย่งไฟแช็กจากมือไปไข่ส่องดูภาพ ผมรู้แล้ว ภาพพวกนี้ไม่ใช่ชินอีเหิงรวบรวมมาหลังพบตู้เสื้อผ้า หากแต่เขาเคยเห็นภาพเหล่านี้ตั้งแต่แรกแล้ว ผมไม่สนใจว่าไปไข่ฟังรู้เรื่องหรือไม่ ผมแค่ต้องการระบายสิ่งที่อัดในสมองจนหัวจะระเบิดให้ใครสักคนฟัง ผมจึงบอกที่คิดได้ทั้งหมดกับไปไข่ ไปไข่อุทานอ้ออ้อหลายคำแล้วตบบ่าผมแรงๆงี่เง่าในที่สุดแกก็เป็นเรื่องเป็นราวสักทีตอนนี้ ไอ คิว ของแกจะเป็นอันดับสองของคนเคราะห์ดีในตู้นี้แล้วนะ ไปไข่นั่งลงกล่าวแกรีบเล่าเรื่องที่ผ่านมายิ่งละเอียดยิ่งดี ตอนนี้แกปัญหาปัญญาเปิดแล้วในที่สุดเราก็คุยกันรู้เรื่อง ผมคลึงขมับผมผ่านเหตุการณ์มามากมายถ้าจะเล่าเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าต้องหมกอยู่ในตู้อีกนานแค่ไหน มีอะไรให้พูดย่อมดีกว่าจมอยู่ในความมืดทึบ ดังนั้นผมจึงเล่าประสบการณ์ตั้งแต่การค้าขายครั้งแรก เล่าให้ไปไข่ฟังทีละเล็กละน้อย ความทรงจำที่เก็บไว้นี้ความจริงผมเคยคิดว่าจะเขียนออกมาตอนแก่เผลอๆอาจขายดิบขายดีก็ได้นึกไม่ถึงว่าจะมาเร็วขนาดนี้ ผมเล่าในความมืดร่วมหนึ่งชั่วโมงเต็มแต่ความจริงก็เล่าได้ไม่มาก เหตุการณ์วุ่นวายคืนนี้ทำเอาผมไม่มีสมาธิ สุดท้ายคอแห้งแสบคอจนเปล่งเสียงไม่ออกจึงไม่เล่าต่อ ไปไข่เห็นว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ที่จะคุยกันจึงไม่ซักไซ เราสองคนอยู่เงียบๆในตู้หลายสิบนาทีผมได้ยินนาฬิกาไปไข่ส่งเสียงดังติ๊ก น่าจะเป็นการบอกเวลาไปไข่ดันประตูแง้มออกเป็นช่องเล็กๆทันที แล้วพูดอย่างดีใจ ฟ้าสว่างแล้วออกไปได้ ไม่ทันขาดคำผมก็โถมตัวออกไป ข้างนอกสว่างจ้าจนผมปรับตัวไม่ทันจึงลืมตาไม่ขึ้น แสงแดดส่องเข้ามาในห้องโดยสารเต็มๆผมอ่อนยวบกองลงไปท่ามกลางแสงแดด รู้สึกว่าตัวเองไม่เคยรักแสงแดดขนาดนี้มาก่อน หาเอ้ยรีบขึ้นจากเรือดีกว่าไปไข่ลากผมลุกขึ้นอย่างหนักแรงหันไปดูรอบๆห้องโดยสารเละเทะมีแต่คราบเลือดเต็มไปหมด ผมจึงไม่อยากดูเดินลงจากเรือตามสัญชาตญาณ ออกจากห้องโดยสารผมเห็นทะเลสีครามที่แสนคุ้นตา ลมทะเลพัดใส่หน้าผมเบาๆ เมื่อคืนเราอยู่ที่ไหนเรือลำนี้แล่นกลับมาอย่างเงียบเชียบตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมหันไปดูไปไข่เขาเองสีหน้าแปลกใจ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ผมจะใช้ความคิด ผมอยากไปทำแผลที่โรงพยาบาลแล้วหลับสบายสักตื่น ถ้าเลือกได้ผมขอเลือกไปนอนก่อน ไปไข่พยุงผมขึ้นจากเรือ บนเรือไม่มีใครแม้แต่เงาบนท่าเรือก็ว่างเปล่า ไปไข่จัดแจงให้ผมพักในโรงแรมแห่งหนึ่งผมนอนกินบ้านกินเมืองจนถึงเที่ยงวันรุ่งขึ้น จึงสะดุ้งตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ ไปไข่อยู่ในสายกล่าว เรามากินให้อร่อยที่ห้องโถงเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องเรือให้ฟังเอง เมื่อคืนมื้อนี้เรากินกันเร็วเหมือนออกรบ เราสองคนสั่งเกือบครบทุกเมนูสวาปามเหมือนแก้แค้น ความจริงผมไม่หิวเท่าไหร่แต่หลังขึ้นจากเรือ ผมรู้สึกว่าชีวิตของเราผันแปรมากจริงๆเผลอๆอาจตายได้ทุกเมื่อมีอะไรควรซ่องเสพก็ไม่ต้องยั้ง กินเสร็จเช็ดปากและไปรอห้องไปไข่ ชงชาหนึ่งแก้วแล้วผมก็นั่งรอให้ไปไข่เปิดปาก เห็นได้ชัดว่าไปไข่เตรียมตัวไว้ก่อนถึงกับหยิบแฟ้มบนโต๊ะน้ำชายื่นให้ผม พอพลิกดูในนั้นมีกระดาษ เอ สี่ หลายแผ่น บันทึกบนกระดาษล้วนเป็นข้อวิเคราะห์ของไปไข่ ผมอ่านคร่าวๆลายมือไปไข่เหมือนไก่เขี่ยอ่านแล้วเวียนหัว ผมจึงปิดแฟ้มลงรอฟังเขาเล่าดีกว่า ไปไข่กล่าว ภาพวาดที่เราเห็นในตู้เสื้อผ้านั่นคือภาพการงมของบางอย่างในแม่น้ำมรณะของยมโลกอย่างไม่ต้องสงสัยแต่งมใครขึ้นมาเราไม่รู้นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดที่สำคัญคือเราต้องหาเบาะแสที่มั่นคง ไปไข่ขยิบตาให้ผมผมเข้าใจทันทีเบาะแสที่เขาว่าน่าจะเป็นเวลา ไปไข่พูดอีก เราต้องแน่ใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในภาพเป็นเวลาใดถึงจะไม่อาจรู้แน่ชัดแต่เรายังมีข้อมูลสรุปโดยประมาณ ว่าแล้วไปไข่ก็พลิกแฟ้มหน้าแรกกล่าวเถ้าแก่เจียงจงดูนี่เป็นรายงานของผมท่านประธานไป การงมคนนั้นขึ้นมาจากแม่น้ำมรณะไม่ใช่เรื่องง่ายช่องว่างนี้เติมยากมากดังนั้นข้าน้อยจึงเห็นว่าการเติมช่องว่างนี้ไม่มีทางสำเร็จในคราวเดียวจึงต้องมีปฏิบัติการเติมเต็มอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ผมกล่าว นายหมายความว่าช่องว่างในแม่น้ำมรณะยังถมไม่เต็มหรือ ไม่ผิดตอนนี้ดูแล้วยังถมไม่เต็ม ไปไข่พลิกเอกสารอีกหน้าแล้วกล่าว เมื่อกี้พูดไปแล้วการเติมช่องว่างที่ขาดนี่เกรงว่าจะเป็นวิศวกรรมระยะยาวดังนั้นคนที่ถมจึงต้องตายทีละคนอย่างต่อเนื่องแกลองคิดดูคนที่มีคุณสมบัติเช่นนี้จะเป็นใครคิดดูให้ดีแกรู้คำตอบ ตอนนี้ผมนอนอิ่มแล้วพอไปไข่เกริ่นนำผมก็พบคำตอบอย่างรวดเร็ว นายหมายถึงคนในตระกูลว่านหลักมั้ง ดังนั้นคนในตระกูลของพวกเขาจึงต้องตายลงเรื่อยๆงั้นหรือ งั้นก็หมายความว่าวันเวลาที่บนป้ายสถิตวิญญาณของศาลตระกูลว่านนั่นคือบันทึกการถมช่องว่างหรือ ดังนั้นพวกเขาจึงตายวันเดียวกันอย่างนั้นหรือ ถูกต้องแกคิดถูกคนที่เกี่ยวพันกับเรื่องนี้และตายตามกันได้ขนาดนี้คงเหลือแต่ตระกูลว่านไม่ผิดและที่สำคัญแกเคยบอกฉันแล้วว่า ชีนี่เฮิงสงสัยว่าคนตระกูลว่านเปลี่ยนแทร่กันหมดและปิดผนึกครอบครัวตัวเองแกว่าเพื่ออะไรก็เพราะกลัวตายหนีเอาตัวรอดแน่นอน ผมอดนับถือความสามารถในการวิเคราะห์ของไปไข่ไม่ได้ คนตระกูลว่านไม่อยากไปถมช่องว่างแต่ก็ต้องจำต้องไป ไม่รู้จะทำอย่างไรจึงจำต้องเปลี่ยนชื่อแซ่แล้วไปซ่อนตัวตามที่ต่างๆนี่เป็นวิธีหนีเอาชีวิตรอดอย่างแท้จริง แต่พวกเขาทำสำเร็จหรือไม่ งั้นนายว่าทำไมเจ้าว่านจินรงถึงไม่ซ่อนตัวล่ะเพราะมีชื่อเสียงเกินไปหรือ ไม่ใช่ และนี่เป็นประเด็นสำคัญ ตามหลักแล้วแต่เท่านั่นหาเงินได้มากพอแล้ว อีกทั้งเป็นปัญญาชน จะทำกรีนการ์ดสักใบคงไม่ยาก แต่ทำไมเขาไม่หนี แถมยังอยู่กับบ้านปล่อยข่าวว่าพบบางอย่างที่น่าประหลาดเกี่ยวกับฮวงจุ้ย และดันไปเดินหมากรุกกับเจ้าหกนิ้ว ล้วนเป็นเรื่องที่สะดุดตาคน แกว่าเพราะอะไร ไปไข่ยังคงกระหิบตาดูท่าผมจะน่าจะรู้คำตอบ ผมคิดดู ถ้าคนคนหนึ่งมีโอกาสหนีแต่ไม่หนี นอกจากป่วยแล้วคงเป็นการเสียสละตัวเองเพื่อผู้อื่นกระมัง ผมตกใจ นายหมายความว่าว่านจินหลงกำลังหาทางถ่วงเวลาให้คนในตระกูลหรือ แต่เท่านั้นยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเชียวหรือ ไม่ผิดแต่เท่านั้นเป็นแค่เหยื่อล่อ คนตระกูลว่านรู้อยู่แก่ใจ แน่นอนว่าหนีต่อไปหรือถ่วงเวลาล้วนเป็นเพียงการรักษาที่ปลายเหตุไม่ใช่ต้นต่อ พวกเขาจึงคิดจะสู้สักตั้ง โดยอาศัยว่านจินหลงเป็นเหยื่อล่อ แต่เห็นได้ชัดว่าล้มเหลว ไปไข่พลิกไปหน้าที่สาม แน่นอนตอนนี้เราคงได้แต่ตั้งสมมติฐานแบบนี้ แต่แกดูชื่อบนกระดาษนี่สิ เป็นบทสรุปจากที่แกเล่ากับข้อคิดเห็นของฉัน คนพวกนี้น่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ บนกระดาษมีชื่อคนหลายคนเรียงรายสับสน อาจเพราะใบไข่นึกขึ้นได้ก็เลยเขียนลงไป ชื่อในนั้นผมรู้จักดี มีผม จินนี่เหิง เริ่มตั้งแต่หยวนเจิ้น ลิวคาเป ตอนหลังมีว่านจินหลงกับฝางว่านจิน แต่ที่เหนือความคาดหมายของผมคือชื่อสุดท้าย บนหน้ากระดาษถึงกับเป็นไปไข่เอง ผมชี้ที่ชื่อกล่าว ไปไข่ นายอย่าบอกนะว่านายก็เป็นคนตระกูลว่าน ฉันไม่ใช่คนตระกูลว่าน แต่ฉันจะบอกให้ การค้ามากมายที่ถนนตรงนก ล้วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ฉันย่อมพัวพันด้วยอย่างช่วยไม่ได้ ผมมองดูไปไข่บอกตามตรง ผมไม่รู้ว่าควรเชื่อที่เขาบอกหรือไม่ แต่การพูดคุยครั้งนี้เขาเปลี่ยนท่าทีจากเดิม ทุกคำพูดล้วนจริงจัง ทำเอาผมชักละอายใจที่สงสัยเขา ผมกล่าว งั้นนายว่าที่บันทึกไว้ในไอ้ที่เรียกว่าสมุดที่อยู่ ไม่ใช่บ้านเลย หากแต่เป็นพวกคนในตระกูลว่านไปอยู่ที่ไหนอย่างนั้นหรือ ดังนั้นคนพวกนี้จึงพยายามตามหาผมชนิดเอาชีวิตเข้าแลก เพื่อจะได้ถมช่องว่างในแม่น้ำมรณะต่อไปหรือ อันนี้ฉันไม่รู้ต้องเห็นก่อนถึงจะบอกได้ แต่ฉันต้องข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะ พูดแล้วแกอย่าร้องไห้ล่ะ จู่ๆใบไข่จ้องตาผม สมุดที่อยู่อาจอยู่ในมือสีนีเหิงตั้งแต่แรก เขาพาแกไปโน่นไปนี่ล้วนเกี่ยวข้องกับชื่อพวกนี้ ไปไข่ชี้ไปบนกระดาษ เอ โฟร์ หงตากรุ๊ป บริษัทนี้มีโครงการก่อสร้างหลายต่อหลายเมืองทั่วประเทศ แกคิดดูให้ดี บ้านส่วนมากที่พวกแกรับไว้ล้วนพัฒนาโดยบริษัทนี้ใช่ไหม ผมส่ายหน้า ก่อนหน้านี้ละเลยจุดนี้ไปประการแรกแม้ผมจะเป็นคนเซ็นสัญญาแต่ตอนเซ็นสัญญามัวแต่ดีใจว่าจะได้กำไรจึงไม่เคยดูเรื่องอื่นประการต่อมาที่ผมทำส่วนมากเป็นบ้านเก่าโบราณ และบ้านเก่าโบราณยังมีหลายบ้านที่เปลี่ยนเจ้าของไปแล้วและยิ่งละเลยไปว่าบริษัทไหนเป็นคนสร้างประการสุดท้ายประเมินราคาบ้านของผมไม่มีทางคำนึงว่าใครเป็นคนสร้างอยู่แล้ว แค่ดูแล้วก็ไปรู้แต่การดูแลรักษาสภาพแวดล้อมคุณภาพของบ้านคร่าวๆแล้วคนอินเทอร์เน็ตดูราคาเฉลี่ยของสิ่งปลูกสร้างประเภทเดียวกัน ไม่เคยคิดอะไรมากเลย ผมพูดต่อทางที่ดีนายต้องให้เวลาผมหน่อยเผลอๆอาจรู้ว่าบ้านไหนสร้างโดยฮงตากรุ๊ปแต่นี่ก็ไม่แปลกเพราะปัจจุบันงานก่อสร้างบ้านชั้นดีก็มีแค่ไม่กี่บริษัท เมืองที่ผมกับฉินยีเฮิงไปก็แค่ไม่กี่เมืองที่มีศักยภาพคุ้มกับการลงทุน จึงรับประกันไม่ได้ว่าอาจมีบ้างที่อีกอย่างบ้านที่เก็บมาก็มีคนที่เฉพาะกิจช่วยผมจัดการ ผมต้องไปลองถามดูว่าบริษัทรื้อถอนแล้วสร้างใหม่ใช้หงตากรุ๊ปหรือไม่ ไปไข่อืออสองคำฉันก็แค่สันนิษฐานดูจะไปเช็คหรือไม่ก็ไม่เป็นไรหรอกทีนี้ฉันจะบอกเรื่องบนเรือเมื่อคืนฉันคิดอยู่แล้วตอนนี้สรุปได้อย่างเดียว คือตาแก่นั่นอยากจำลองสถานการณ์เรือที่จมลงในแม่น้ำมรณะ ฟังถึงตรงนี้ผมพลันจำได้ว่าหกนิ้วเคยบอกว่ามีปริศนาใหญ่ต้องคลี่คลาย และการคลี่คลายความลับนี้จำเป็นต้องทำเช่นนี้ผมกล่าว งั้นนายว่าถึงจำลองเหตุการณ์ตอนเรือจมได้แล้วจะสรุปได้อย่างไรหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดผิดพลาดในทำนองเดียวกันหรือเป็นข้อมูลเพื่อการวิเคราะห์หรือเป็นไปไม่ได้มั้ง ฉันบอกแกแล้วไม่ใช่หรือแต่แกนั่นอยากยืมศพคืนวิญญาณตรงข้ามกับปกติที่เราพูดกันว่ายืนศพคืนชีพพอดี คนอื่นอยากหาร่างเข้าสิงจะได้คืนชีพแต่ตาแก่นั่นจะยืมร่างไปตาย ไปคายขยับตัวแล้วพูดต่อดังนั้นข้อสรุปคือเกี่ยวข้องกับตาแก่แน่เขาอยากกลายเป็นผีจะได้มาบอกคนอื่นว่าข้างล่างเกิดอะไรขึ้นการยืมร่างคนอื่นไปตายจะว่าไปแล้วเป็นวิธีตบตาให้ยมทูตหลงคิดว่าที่ตายไปเป็นอีกคนนึง ผมชักงงยมทูตเลอะเทอะ เล่นเลยเถิดกันใหญ่แล้วผมกล่าว แต่แผนของพวกเขาถูกเราทำพังแล้วดังนั้นคนในเรือจึงหนีหายไปหมดเพียงแค่ชั่วพริบตาอย่างนั้นหรือ ไปไข่กล่าวไม่ผิดอีกอย่างตาแก่นั่นไม่ใช่ใครอื่นรูปถ่ายลำลึกแกเคยเห็นแล้วแกรู้จักกระมัง พริบตานั้นผมนึกถึงความรู้สึกที่เห็นรูปตาแก่แวบแรกเหมือนหยวนเจิ้น หนังหัวเริ่มฉายยิบอีก หยวนเจิ้นไม่ได้ตายแต่เล่นจักจั่นลอกคราบไปอยู่ในร่างคนอื่น จู่ๆไปไข่ก็พูดอย่างมีเลสไนความทรงจำของผมที่มีเจ้าหยวนเจิ้นหยุดอยู่ที่ศพศพหนึ่ง ตอนนี้ยิ่งพูดถึงก็ยิ่งรู้สึกแปลกๆผมกล่าว หยวนเจิ้นไม่ได้ตายหรือแล้วเขาทนลำบากอย่างนี้ทำไมจะเข้าสิงทั้งทีหาคนหนุ่มแน่นแข็งแรงหน่อยไม่ดีกว่าหรือ แต่แก่หน้าตาทางจะจมดินอยู่แล้วต่อให้สุขภาพอย่างดีคงเล่นอีหนูไม่ไหวแล้ว แกอย่าไปคิดว่าใครๆก็เหมือนแกคนเราย่อมต้องมุ่งแสวงหาสิ่งที่ดีกว่าเข้าใจไหม ไปไข่ประชดว่าแต่ที่แกสงสัยนะก็ใช่ในเมื่อเลือกเอาคนแก่ย่อมมีเหตุผล ผมมองดูไปไข่เขาใช้ปากกาเขียนว่าวัน พริบตานั้นผมพลันเข้าใจแต่แก่นั้นเป็นคนแซ่วันหรือดังนั้นต้องยืมร่างเขาไปตายถึงจะใช้ได้ไม่เช่นนั้นก็จะไม่มีทางรู้ความลับตระกูลวัน ผมรีบซักไซ้ไปไข่ไปไข่พยักหน้าเงึกๆกล่าว ใช่เหตุผลนี้ใช้ได้แต่ดูเหมือนจุดยืนของเจ้าหยวนเจิ้นจะแปลกอยู่ทั้งไม่ใช่สืบเสาะคนตระกูลวัน แต่ไม่ใช่เหมือนตัวเองจะเป็นคนตระกูลวัน พอเขาพูดเช่นนี้ผมพลันนึกถึงคนมีรอยสักที่ใบหน้าบนเรือผมจึงถาม คนที่บนเรือคนนั้นล่ะอยู่ฝ่ายไหนล่ะ ไปไข่หน้าถอดสีในพริบตา เดิมทีฉันคิดว่าคนคนนั้นเหมือนแกที่ถูกพัวพันเข้ามาแต่ ไปไข่จิ้มชื่อว่านจินหลงบนกระดาษ ฉันสงสัยว่าคนคนนั้นคือว่านจินหลงแต่แกนี่ชั่วมากรู้ทั้งรู้ว่าหนีไม่รอดจึงเข้าสิงคนอื่น นายยังจำรูปรำลึกพวกนั้นในบ้านฉีหนีเหิงได้ไหม ไปไข่ถามผมรีบพยักหน้าไปไข่พูดอีก ฉันรู้สึกว่าคนพวกนั้นคือว่านจินหลงเพียงแต่ร่างไม่เหมือนกันว่านจินหลงเปลี่ยนร่างตลอดเวลา ผมร้องโอ้ยังอดไม่ได้ แม้แต่ผู้เฒ่าที่ผมเห็นกำลังบรรยายในคลิปวิดีโอก็ไม่ใช่ว่านจินหลงอย่างนั้นหรือ นั่นเป็นเพียงร่างที่เขาใช้มานานเท่านั้นหรือ แต่ใช้ร่างนั้นหลายสิบปีใครๆก็คิดว่าเป็นว่านจินหลงตัวจริง เขาหลอกทุกคนอย่างนั้นหรือผมกล่าว ถ้านายพูดเช่นนี้ร่างของว่านจินหลงเองคงมีไม่มีนานแล้วล่ะสิ ไปไข่พยักหน้าอย่างเคร่งขรึม ดังนั้นน้ำนี้ลึกมากไม่ใช่แค่แกแม้แต่ฉันก็อาจจะจมน้ำตายด้วย ผมไม่รู้จะพูดอะไรเงียบไปพักใหญ่ไม่มีคำถามมีเพียงเรื่องพวกนี้วนเวียนอยู่ในหัว ขณะเดียวกันผมยังคิดว่าเส้นทางของผมจะไปต่ออย่างไร ไปไข่ไม่สนใจที่ผมเงียบไปพูดเองเออเองต่อ บอกให้แกยัดตั๊กแตนใส่ปากตาแก่ก็เพื่อใช้ตั๊กแตนบังคับให้วิญญาณมันออกมา ดูซิว่าในร่างของตาแก่เป็นวิญญาณใครกันแน่แต่ตาแก่นั่นแม่งลูกผู้ชายจริงยอมทอนอายุเคี้ยวกลืนตั๊กแตนไปเลยสุดท้ายบิดาเสียตั๊กแตนไปตัวหนึ่ง ผมกล่าวยังอดไม่ได้ นายไม่ลองคิดดูคนอื่นเตรียมจะจมเรือไปตายแล้วยังจะคำนึงถึงการทอนอายุขัยอีกหรือ จู่ๆไผ่ไก่พ่นคำด่ามารดา ตอนนั้นคิดเยอะขนาดนี้ได้เสียที่ไหนล่ะเมาเรือจะตายอยู่แล้วแต่เลือดชามนั้นของชินอี้เหิงสาดใส่ทันเวลาเคล็ดของตาแก่จึงโดนแก้ถือว่าเราอะหาช่องโหว่ได้ ผมย้อนคิดเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้เพิ่งผ่านไปไม่นานกลับรู้สึกเหมือนนานมาก วันนี้ผมคุยกับไปไข่มากมายนอกจากเรื่องเมื่อก่อนแล้วเรายังช่วยกันวิเคราะห์อีกชั้นหนึ่ง วัตถุประสงค์การวิเคราะห์ก็เพื่อทำความเข้าใจ กับความย้อนแย้งของเหตุการณ์ใช้คำพูดแบบไปไข่คือสืบต่อไปเช่นนี้อาจต้องฟัดกันเองอีกผมจะต้องแยกแยะให้ได้ก่อนว่าใครราวีใคร ถึงเวลาจะมีใครจู่โจมจะได้รู้ว่าเป็นใครเป็นคนลงมือ สุดท้ายเราได้ข้อสรุปที่น่าจะใกล้เคียงกับความเป็นจริง แม้จะแค่ใกล้เคียงก็ตาม ประการแรกคนตระกูลว่านหนีพวกคนไล่ล่ามาตลอดต่อมารู้ว่าหนีอย่างไรก็ต้องตายสู้หันกลับมาฟาดฟันให้รู้แล้วรู้รอดดีกว่า ระหว่างนี้จึงมีเหตุการณ์มากมายที่เกิดจากแผนบ้าบอของตระกูลว่าน ขณะเดียวกันพวกคนที่ตามล่าตระกูลว่านก็ใช้วิธีการต่างๆตลอดเวลาจึงเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องวางกลที่ซับซ้อนให้หลงทาง สุดท้ายคนที่ถูกหนีบอยู่ระหว่างขุมกำลังสองขุมนี้เช่นตัวผมหรือหยวนเจิ้นไม่ว่าจะด้วยวัตถุประสงค์ใดๆล้วนเพื่อป้องกันตัวเอง ระหว่างสองตระกูลนี้มีเรื่องสับสนมากมายทั้งสามฝ่ายผสมปนเปกันจึงทำให้เกิดปริศนาครั้งแล้วครั้งเล่า ไปไข่กล่าว ถ้าเกจะคลี่คลายปริศนาก็จะเป็นต้องได้ข้อมูลของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่งั้นตอนนี้เราจะป้องกันตัวอย่างยากยิ่งไม่ต้องพูดถึงการตามสืบแล้ว คุยไปคุยมาเราก็ล้าทั้งคู่จึงไม่มีใครพูดอีก ผมนอนอยู่บนเตียงในหัววนเวียนอยู่กับคำพูดนั้นของชินีเหิง ถ้าทำการค้าต่อไปจะเข้าใกล้ความจริงหรือห่างไกลจากคำเฉลยปริศนากันแน่ ผมไม่รู้ผมก็แค่เบี้ยตาบอดตัวหนึ่งเท่านั้น